ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านไก่หุบบอนนี่ฮะ สัญลักษณ์ของเขามีไก่ตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีเสือนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ แล้วเราเดินเข้ามาที่ร้านไก่ นี่มีข้าวหลามด้วย มีส้มโอ ร้านไก่หุบบอนร้านนี้มีร้านเดียวนี่ใช่ไหม เหรอไอ้ตรงนู้นไม่ใช่ใช่ไหม
ตรงนี้ที่จอดรถ
อ๋อจอดรถเฉยๆโอเคครับขอบคุณมากครับ นี่แหละร้านเดียวมีร้านเดียว ตอนนี้มาถึงแล้วหลังจากที่เราอยู่กันที่ร้านไก่หุบบอนนะครับ นี่ เราสั่งมาสองเมนูนะ เพราะว่ากินกันแค่สองคนนะครับ เนี่ยคนอยากกินนะฮะ คนอยากกินนะครับ เนี่ยเป็นไก่สับหนึ่งจานนี่ เราจะมาลองก็แล้วก็ผัดกะเพรา หนึ่งจานนะครับ น้ำซุป อ่ะเดี๋ยวลองมาทานกันดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไก่สับก่อนนะครับ เนี่ย น่าทานมากเลย ไก่สับ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสามรสนะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มเขาเปรี้ยวๆอร่อยดี ผัดกะเพรา สวยครับ ของร้านเอาต้มยำมาให้นะครับ เอาต้มยำมาให้ โดยที่เราไม่ได้สั่งเพราะว่าพี่เขาน่าจะจำน้านงได้แหละก็บอกมาที่นี่นะครับ ร้านไก่หุบบอนต้องต้มยำกับไก่กระเทียมนะครับ เราสั่งแต่ไก่สับกับ ผัดกะเพราไก่มา พี่ก็เลยอยากให้ลองทานนะครับ เดี๋ยวเรามาทานต้มยำกันดูนะครับ โอ้ยนี่ให้มาแล้วขอบคุณมากครับบอกคุณพี่ด้วยขอบคุณมากไม่ได้ถ่ายเลยนี่เอาไก่กระเทียมมาให้อีกแล้วดูดิ ใจดีมากๆนะครับเจ้าของร้านนะครับ โอ้ใจดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองสองอย่างเลยนะครับ นะ โอ้เยอะเลยทีนี้ หมดไหมเนี่ยเดี๋ยวลองไก่เดี๋ยวลองต้มยำก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่มีไข่ด้วยเอาไข่เลยดีกว่า นี่ ไข่อ่อนนะครับ รสแซ่บ น้ำต้มแซ่บมาก สุดยอดฮะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอร่อยมากเดี๋ยวลอง ไก่กระเทียมด้วยนะครับ เขาบอกเป็น signature ที่ร้านเลยนะครับ นี่เป็น signature ที่ร้านเลยนะครับไก่กระเทียมนะครับ มันจะมีความเค็มนิดๆอร่อยมาก แล้วเนื้อไก่ไม่เหนียวเลยนะครับ คือบอกว่ามันเป็นไก่ไข่ วิธีการทำของเขาเนี่ยมันทำให้เนื้อไก่ไม่เหนียวปกติไก่ไข่มันจะเหนียวแต่นี่ไม่เหนียวนะเคี้ยวได้ สบายสบายครับ สุดยอดมากครับขอบคุณนะครับเจ้าของร้านที่เอาต้มยำกับไก่กระเทียมมาให้นะครับขอบคุณครับทานกันต่อเลยครับ ขอบคุณแม่ครับวันนี้นะฮะน้านงจะมาช่วยอุดหนุนที่ร้านไก่หุบบอนต้นตำรับนะครับแต่ว่าคุณแม่บอกมื้อนี้เลี้ยงนะครับโอ้โหต้องขอบคุณคุณแม่มากๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีคนเลี้ยงแล้วตอนนี้ <laughs> ขอบคุณคุณแม่มากนะครับแนะนำเลยนะครับที่ใครที่ผ่านมาที่หุบบอนนะที่ร้านไก่หุบบอนต้นตำรับนะครับที่นี่ที่เดียวอร่อยสุดยอดมากๆเมื่อกี้นี้กินกันแค่2คนไปดูที่โต๊ะเลยฮะเกลี้ยงจานเลย อร่อยจริงครับขอบคุณนะครับช่วยติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ได้บนเลยฮะ